ศิลปะของการคุยกับตัวเองให้ใจไม่พัง หลายครั้งที่สิ่งทำร้ายใจเราไม่ได้มาจากคำพูดของคนอื่น แต่มาจากเสียงในหัวของเราเอง เสียงที่ซ้ำเติม ตัดสิน และกดทับเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งที่เราเองก็เหนื่อยอยู่แล้ว การคุยกับตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลก แต่มันคือศิลปะ ถ้าใช้ผิด ใจจะค่อยๆพัง ถ้าใช้ถูก ใจจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น แม้ชีวิตจะไม่ง่ายเลยก็ตาม หยุดพูดกับตัวเองเหมือนศัตรู ลองสังเกตดูว่าเวลาเราพลาด เราพูดกับตัวเองยังไง คำพูดเหล่านั้นมักรุนแรงกว่าที่เรากล้าพูดกับใคร ถ้าเพื่อนทำพลาด เราอาจปลอบ แต่กับตัวเองเรากลับด่า ซ้ำ และตัดสินทันที ศิลปะแรกของการคุยกับตัวเอง ไม่ใช่การชมตัวเองเก่ง แต่คือการหยุดทำร้ายตัวเองซ้ำ แค่เปลี่ยนโทนเสียงในหัว ใจก็เบาลงมากกว่าที่คิด แยกความผิดพลาดออกจากคุณค่า ความผิดพลาดคือสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ทำพลาดหนึ่งเรื่องไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวทั้งชีวิต คุณอาจทำบางอย่างพลาด โดยที่ยังเป็นคนที่มีคุณค่าอยู่เหมือนเดิม พูดกับตัวเองว่า เรื่องนี้ฉันทำพลาด ไม่ใช่ ฉันเป็นคนแย่ สองประโยคนี้เปลี่ยนสภาพใจคนได้จริง อย่าคาดหวังว่าต้องเข้มแข็งตลอดเวลา หลายคนใจพังเพราะพยายามเข้มแข็งเกินกว่าที่มนุษย์ควรจะเป็น ไม่ให้ตัวเองอ่อนแอ ไม่ให้เหนื่อย ไม่ให้เสียใจ แต่การคุยกับตัวเองที่ดี คือการอนุญาตให้รู้สึก พูดได้ว่า วันนี้ฉันไม่ไหว ฉันเหนื่อย และมันก็โอเค ความเข้มแข็งไม่ใช่การฝืน แต่คือการยอมรับตัวเองในวันที่ไม่สมบูรณ์ ฟังตัวเองก่อนตัดสิน หลายครั้งเรารีบตัดสินความรู้สึกของตัวเอง บอกว่ามันไม่ควรคิดมาก บอกว่าคนอื่นหนักกว่า แต่ใจไม่ต้องการคำสอน ใจต้องการการรับฟัง ลองฟังตัวเองเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบผลักไส แค่ยอมรับว่าตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ เปลี่ยนคำถาม เปลี่ยนทิศทางใจ คำถามที่เราถามตัวเองจะพาใจไปในทิศทางนั้น ถามว่าทำไมฉันถึงแย่แบบนี้ ใจก็จะหาหลักฐานมาทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นฉันเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ได้บ้าง ใจจะเริ่มมองเห็นทางออก อย่าเอาปัจจุบันไปตัดสินทั้งชีวิต ช่วงเวลาหนึ่งไม่ใช่คำตัดสินตลอดชีวิต วันนี้ยังไม่ถึง ไม่ได้แปลว่าจะไม่มีวันถึง วันนี้ยังสับสน ไม่ได้แปลว่าคุณหลงทางตลอดไป พูดกับตัวเองว่า ตอนนี้ฉันยังไม่ถึง แต่ฉันกำลังเดิน ลดคำว่าควรจะลงบ้าง คำว่าควรจะคือมีดบางๆที่บาดใจโดยไม่รู้ตัว อายุเท่านี้ควรจะสำเร็จ แค่นี้ควรจะไหว ลองเปลี่ยนเป็น ฉันกำลังเรียนรู้ในจังหวะของฉันเอง ชีวิตไม่ใช่สนามแข่ง ทุกคนไม่ต้องถึงพร้อมกัน อย่าคุยกับตัวเองเฉพาะตอนแพ้ คุณผ่านเรื่องยากมาแล้วมากกว่าที่คิด แต่คุณไม่ค่อยพูดถึงมัน ไม่ค่อยให้เครดิตตัวเอง ลองพูดกับตัวเองบ้างว่า ฉันพยายามแล้วนะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ คำพูดเล็กๆ ช่วยพยุงใจในวันที่อ่อนแรงได้จริง แยกเสียงความกลัวออกจากความจริง ไม่ใช่ทุกความคิดในหัวคือความจริง หลายอย่างคือความกลัวที่พูดดังมาก ลองถามตัวเองว่า นี่คือความจริง หรือแค่ความกลัวกำลังพูดอยู่ แค่แยกออก ใจก็ไม่ถูกลากไปไกลเกินจำเป็น ยอมรับว่าไม่ต้องเข้าใจทุกอย่างตอนนี้ บางช่วงของชีวิตไม่มีคำตอบ ไม่มีบทเรียนสวยงาม และนั่นไม่ใช่ความล้มเหลว พูดกับตัวเองว่า ฉันยังไม่เข้าใจ และมันไม่เป็นไร บางคำตอบต้องใช้เวลาไม่ใช่การเร่งรัด พักใจโดยไม่รู้สึกผิด พักไม่ใช่ความอ่อนแอ พักคือการซ่อม อย่าด่าตัวเองในวันที่ต้องหยุด ใจที่ได้พักจะพาคุณไปต่อได้ไกลกว่าใจที่ถูกฝืน บทส่งท้าย เสียงที่คุณคุยกับตัวเองคือบ้านของใจคุณ ไม่จำเป็นต้องสวย แค่ไม่โหดร้าย แค่ปลอดภัยพอให้ใจได้พัก ถ้าโลกไม่โอนโยนกับคุณ ขอให้คุณเป็นคนนั้นให้ตัวเอง แค่ใจไม่พังก็ถือว่าเก่งมากแล้ว